หลายคนอาจเคยมีประสบการณ์ ฝันเห็นแสง ฝันเห็นพระ ฝันเห็นคนที่ล่วงลับไปแล้วมายิ้มให้ หรือรู้สึกอิ่มเอิบ สงบ เบาสบายอย่างประหลาด ในทางธรรมะ สิ่งเหล่านี้เรียกว่า นิมิต ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่ากลัว และไม่จำเป็นต้องตีความให้ลึกลับ นิมิตคือสภาวะที่จิตรับรู้บางอย่าง ในช่วงที่ใจเราอ่อนโยน สงบ หรือเป็นกุศล แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เห็นอะไร แต่อยู่ที่ว่าใจเราเป็นอย่างไรหลังจากนั้น สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แสงสุขพอดแคสต์ พื้นที่เล็กๆที่เราใช้พักใจ คลายทุกข์ และค้นพบความสงบภายในใจ ความสุขที่ไม่ได้มาจากการขอ แต่เป็นความสุขที่เรามีได้จากรอบตัว ช่องแสงสุขวันนี้ขอเสนอตอน เมื่อเรานิมิตเห็นบุญครับ
พระพุทธศาสนาสอนว่า บุญไม่สูญหาย แม้เราจะลืมไปแล้วว่าเคยทำแต่จิตไม่เคยลืม เมื่อบุญสุกงอม เมื่อใจอ่อนโยน จิตอาจแสดงออกมาในรูปของนิมิต ไม่ใช่เพื่ออวด ไม่ใช่เพื่อทำนาย แต่เพื่อเตือนใจเราให้ระลึกถึงความดี นิมิตที่เกิดจากบุญมักมาพร้อมกับความสงบ ไม่ฟุ้ง ไม่หวาดกลัว และไม่ทำให้หลงตัวเอง ถ้านิมิตใดทำให้ใจเราอ่อนลง อยากทำดีมากขึ้น อยากละความชั่ว นิมิตนั้นถือว่าเป็นกุศล หลายคนอาจเคยมีประสบการณ์ ฝันเห็นแสง ฝันเห็นพระ ฝันเห็นคนที่ล่วงลับไปแล้วมายิ้มให้ หรือรู้สึกอิ่มเอิบ สงบ เบาสบายอย่างประหลาด ในทางธรรมะ สิ่งเหล่านี้เรียกว่านิมิต ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่ากลัว และไม่จำเป็นต้องตีความให้ลึกลับ นิมิตคือสภาวะที่จิตรับรู้บางอย่าง ในช่วงที่ใจเราอ่อนโยน สงบ หรือเป็นกุศล แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เห็นอะไร แต่อยู่ที่ว่าใจเราเป็นอย่างไรหลังจากนั้น อย่ายึดนิมิต แต่ให้ยึดความดี สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือการยึดติดกับนิมิต เพราะถ้าเราหลงว่าเราเห็น เราพิเศษ เราเหนือกว่า นิมิตนั้นจะกลายเป็นเหตุแห่งอัตตา ไม่ใช่บุญอีกต่อไป พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า แม้แต่ความสงบก็ไม่ควรยึด นิมิตก็เช่นกัน ให้รู้ ให้วาง แล้วกลับมาใช้ชีวิตด้วยสติ บุญที่แท้ไม่ใช่ภาพที่เห็น แต่คือใจที่นุ่มลงในชีวิตประจำวัน หากนิมิตเป็นบุญดูได้จากชีวิตที่เปลี่ยนไป ถ้าเรานิมิตเห็นบุญจริง ชีวิตเราจะค่อยๆเปลี่ยน ใจเย็นขึ้น เมตตามากขึ้น ไม่โกรธง่าย ไม่เบียดเบียนใคร เราอาจไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง แต่คนรอบข้างจะสัมผัสได้จากคำพูด จากการกระทำ จากพลังใจของเรา นี่แหละครับ คือเครื่องพิสูจน์บุญที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เห็นในฝัน แต่คือสิ่งที่ปรากฏในชีวิตจริง
อะไรที่เราเรียกว่าบุญ หนึ่ง บุญคือการกระทำที่ทำให้ใจสะอาดและเบาขึ้น เมื่อใดก็ตามที่เราทำสิ่งใดแล้ว ใจเราโล่ง สงบ อ่อนโยน ไม่ร้อนรุ่ม สิ่งนั้นเรียกว่าบุญ บุญจึงไม่วัดจากขนาดของสิ่งที่ให้ แต่วัดจากสภาพของใจขณะทำ สอง บุญเกิดจากสามทางหลัก คือบุญญกิริยาวัตถุ หนึ่ง ทางกาย คือการกระทำที่ไม่เบียดเบียน เช่น ช่วยเหลือ เกื้อกูล ให้ทาน รักษาศีล สอง ทางวาจา คือคำพูดที่ไม่ทำร้าย เช่น พูดจริง พูดอ่อนโยน ไม่ยุยงให้แตกแยก สาม ทางใจ คือความคิดที่เป็นกุศล เช่น เมตตา อภัย ไม่อิจฉา ไม่ผูกโกรธ แม้ไม่ได้ให้เงิน แต่ถ้าใจเมตตาก็เป็นบุญแล้ว สาม บุญไม่จำเป็นต้องมีพิธี หลายคนเข้าใจว่าบุญต้องมีวัด พระ พิธี หรือเครื่องประกอบ แต่ในทางธรรม แค่ใจไม่คิดร้ายก็เริ่มเป็นบุญแล้ว การไม่ซ้ำเติมใคร การยับยั้งอารมณ์โกรธ การเลือกความถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็น สิ่งเหล่านี้คือบุญที่ละเอียดและลึกมาก
บุญคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตค่อยๆดีขึ้น บุญไม่จำเป็นต้องแสดงผลทันที แต่จะสะสมเป็นใจที่นิ่งขึ้น ปัญญาที่ชัดขึ้น โอกาสที่เหมาะสมขึ้น ชีวิตอาจไม่ได้ร่ำรวยทันที แต่จะไม่หลงไม่พังง่าย นี่คือผลของบุญที่แท้จริง ห้า บุญไม่ใช่ของสะสมเพื่ออวด ถ้าทำบุญแล้วเกิดความถือตัว ดูถูกคนอื่น หรือหวังผลตอบแทน บุญนั้นจะเบาบางลงทันที พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้ความดีก็ไม่ควรยึด บุญคือสิ่งที่ทำให้ใจสะอาด ทำให้เราเบียดเบียนน้อยลง เมตตามากขึ้น และมีสติมากขึ้นในชีวิตประจำวัน บุญที่สั่งสมคืออะไร บุญที่สั่งสมหมายถึงความดีที่เราทำมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่เราจำได้และจำไม่ได้ เช่น การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผล การให้อภัยแทนการผูกโกรธ การรักษาศีล พูดดี คิดดี การฝึกสติ ทำใจสงบเป็นประจำ บุญเหล่านี้ไม่ได้หายไป แต่สะสมอยู่ในจิตใจ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่รอเวลาเติบโต
นิมิตในทางธรรมะไม่ใช่เรื่องลี้ลับ นิมิตในทางธรรมไม่จำเป็นต้องเป็นภาพเหนือธรรมชาติ อาจเป็นความฝันที่สงบ สว่าง ภาพหรือแสงที่จิตรับรู้ขณะใจนิ่ง ความรู้สึกอิ่มเอิบ เบาสบายลึกๆ ความเข้าใจบางอย่างที่ผุดขึ้นในใจ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะจิตอยู่ในสภาพที่ละเอียดและเป็นกุศล ทำไมนิมิตจึงเกิดจากบุญที่สั่งสม เมื่อบุญสะสมมากพอ จิตจะค่อยๆสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถูกรบกวนด้วยกิเลสหยาบ เมื่อจิตนิ่งและสะอาดขึ้น จิตจึงสามารถรับรู้สภาวะบางอย่างได้ เหมือนน้ำที่ใส ย่อมสะท้อนภาพได้ชัดกว่าน้ำขุ่น ดังนั้น นิมิตจึงไม่ใช่รางวัล แต่เป็นผลข้างเคียงของใจที่สะอาด นิมิตจากบุญมีลักษณะอย่างไร นิมิตที่เกิดจากบุญที่สั่งสม มักมีลักษณะดังนี้ ทำให้ใจสงบ ไม่ตื่นเต้น ไม่ทำให้หลงตัวเอง ไม่บังคับให้เชื่อ หรือทำอะไรผิดธรรม ทำให้เกิดความเมตตา อยากทำดีต่อไป ไม่มีความกลัว หรือความฟุ้งซ่านตามมา ถ้านิมิตใดทำให้ใจอ่อนโยนขึ้น แสดงว่านิมิตนั้นเป็นกุศล อย่ายึดนิมิต พระพุทธศาสนาสอนว่า แม้สิ่งดีก็ไม่ควรยึด ถ้าเรายึดนิมิต อัตตาจะเกิด และบุญจะกลายเป็นเหตุแห่งทุกข์แทน ทางที่ถูกต้องคือ รู้ วาง และเดินต่อด้วยสติ นิมิตเป็นเพียงป้ายบอกทาง ไม่ใช่เป้าหมายของการปฏิบัติ เมื่อนิมิตเกิดจากบุญที่สั่งสม หมายถึง เมื่อเราทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ใจจะค่อยๆสะอาดและนิ่ง และจิตอาจแสดงสภาวะบางอย่างขึ้นมา ไม่ใช่เพื่ออวด แต่เพื่อเตือนให้เราเดินบนทางแห่งความดีต่อไป เป็นเรื่องดีหรือไม่ที่เรานิมิตเห็นบุญ เป็นเรื่องดีได้ แต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องยึดถือว่าเราพิเศษหรือดีกว่าใคร คุณค่าที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การเห็น แต่อยู่ที่สภาพของใจหลังจากเห็น หนึ่ง ทำไมจึงถือว่าเป็นเรื่องดีได้ ในทางธรรมะ นิมิตที่เกิดจากบุญหมายถึงจิตอยู่ในสภาพที่เป็นกุศล กล่าวคือ ใจสงบพอ กิเลสหยาบเบาบาง ความดีที่สั่งสมเริ่มส่งผล ดังนั้น การนิมิตเห็นบุญจึงอาจเป็นสัญญาณว่าใจเรากำลังเดินมาถูกทาง ไม่ใช่เพราะเราเก่ง แต่เพราะใจเราอ่อนลงและสะอาดขึ้น สอง แต่เหตุใดจึงไม่ควรดีใจเกินไป พระพุทธเจ้าทรงเตือนเสมอว่า แม้ความสงบ ความปีติ หรือประสบการณ์ทางจิต ก็ไม่ควรยึด ถ้าเราคิดว่าเราเหนือกว่า เรามีบุญมากกว่าคนอื่น เราเริ่มหลงในสิ่งที่เห็น นิมิตนั้นจะกลายเป็นเหตุแห่งอัตตา ซึ่งเป็นอกุศลทันที ดังนั้นดีได้แต่ไม่ต้องหลง
การนิมิตเห็นบุญไม่ใช่เป้าหมายของการปฏิบัติ แต่เป็นเพียงผลข้างเคียงของใจที่ดีขึ้น สิ่งที่สำคัญกว่าการเห็น คือการไม่หลงในสิ่งที่เห็น ถ้านิมิตทำให้เราใจเย็นขึ้น เมตตามากขึ้น และใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท นั่นแหละครับ ถือเป็นเรื่องดีอย่างแท้จริง การนิมิตเห็นบุญของบุคคลในตำนาน หนึ่ง พระโมคคัลลานะ นิมิตเห็นผลบุญ ผลกรรมของสัตว์โลก พระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกผู้มีอภิญญา ท่านสามารถเห็นภพภูมิของสัตว์โลก เห็นเทวดา เห็นเปรต เห็นผู้ได้รับผลบุญและผลกรรมต่างกัน แต่สิ่งสำคัญคือ พระพุทธเจ้าไม่ทรงยกย่องการเห็น ทรงยกย่องการไม่หลงในฤทธิ์ พระโมคคัลลานะไม่ยึดว่าสิ่งที่เห็นคือความพิเศษของตน แต่ใช้นิมิตเหล่านั้นเพื่อสอนให้คนเห็นคุณค่าของการทำดีและไม่ประมาทในชีวิต นิมิตจากบุญมีค่าเมื่อใช้เป็นปัญญา ไม่ใช่ใช้เป็นตัวตน
พระสารีบุตร นิมิตเป็นความเข้าใจไม่ใช่ภาพ พระสารีบุตรไม่ได้เด่นเรื่องเห็นภาพหรือฤทธิ์ แต่นิมิตของท่านมาในรูปของความเข้าใจธรรมอย่างฉับพลันเมื่อได้ฟังธรรมเพียงสั้นๆ จิตท่านผ่องใส เห็นเหตุผลของทุกข์อย่างชัดเจนจนบรรลุธรรม นี่คือนิมิตที่เกิดจากบุญในระดับลึก คือนิมิตแห่งปัญญา ไม่ต้องเห็นแสง ไม่ต้องเห็นภาพใดๆ บางครั้งเห็นธรรม ลึกซึ้งกว่าเห็นนิมิต
พระนางมัตสี นิมิตจากบุญแห่งความเสียสละ ในพระเวสสันดรชาดก พระนางมัตสีมีความเมตตาและเสียสละสูงมาก ก่อนเหตุการณ์สำคัญ มีนิมิตเตือนผ่านความรู้สึกใจ ความหวั่นไหว ความเศร้าอย่างไม่มีสาเหตุ แต่นางไม่ยึดติด ไม่ต่อต้านบุญของตนเอง ยอมรับด้วยใจที่ตั้งมั่นในธรรม
นิมิตจากบุญไม่ได้มาเพื่อให้เราหลีกหนีทุกข์ แต่เพื่อให้เรามีใจเข้มแข็งพอจะผ่านมันไป พระนางมัตสี นิมิตจากบุญแห่งความเสียสละ ในพระเวสสันดรชาดก พระนางมัตสีมีความเมตตาและเสียสละสูงมาก ก่อนเหตุการณ์สำคัญ มีนิมิตเตือนผ่านความรู้สึกใจ ความหวั่นไหว ความเศร้าอย่างไม่มีสาเหตุ แต่นางไม่ยึดติด ไม่ต่อต้านบุญของตนเอง ยอมรับด้วยใจที่ตั้งมั่นในธรรม นิมิตจากบุญไม่ได้มาเพื่อให้เราหลีกหนีทุกข์ แต่เพื่อให้เรามีใจเข้มแข็งพอจะผ่านมันไป นิมิตที่เกิดจากบุญไม่ได้สำคัญว่าเห็นอะไร แต่สำคัญว่าหลังจากนั้นใจเราเปลี่ยนไปอย่างไร ถ้าใจอ่อนลง เมตตามากขึ้น ไม่หลงตัวเอง ไม่ประมาทในชีวิต นิมิตนั้นถือเป็นกุศลอย่างแท้จริง เป็นเรื่องดีหรือไม่ที่เรานิมิตเห็นบุญ เป็นเรื่องดีได้แต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องยึดถือว่าเราพิเศษหรือดีกว่าใคร คุณค่าที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การเห็น แต่อยู่ที่สภาพของใจหลังจากเห็น สิ่งที่ทุกคนที่เห็นนิมิตบุญมีเหมือนกันคือ หนึ่ง ใจอยู่ในสภาพที่อ่อนและสะอาดชั่วขณะหนึ่ง ก่อนนิมิตจะเกิด ใจมักไม่แข็ง ไม่ก้าวร้าว ไม่ฟุ้ง อาจเป็นช่วงที่ใจสงบ เมตตา หรือปล่อยวางได้ นิมิตไม่เกิดจากความอยาก แต่เกิดจากใจที่เบา สอง มีบุญที่ทำซ้ำๆมาก่อนโดยไม่รู้ตัว ไม่จำเป็นต้องเป็นบุญใหญ่ แต่อาจเป็นความดีเล็กๆที่ทำสม่ำเสมอ เช่น ไม่เบียดเบียน อดทนแทนการโกรธ ให้อภัยมากกว่าคนทั่วไป ตั้งใจทำสิ่งถูกแม้ไม่มีใครเห็น บุญเหล่านี้สะสมจนจิตละเอียดพอจะรับรู้ นิมิตไม่ทำให้ใจฟุ้ง แต่ทำให้ใจนิ่ง นิมิตที่เป็นกุศลจริง จะไม่ทำให้ตื่นเต้น โอ้อวด หรืออยากเล่า แต่จะทำให้ใจสงบ ใจอ่อนโยน ใจอยากทำดีต่อไป ถ้านิมิตใดทำให้หลง นั่นไม่ใช่แก่นของบุญ สี่ หลังนิมิตใจเปลี่ยนโดยไม่ต้องบอกใคร ทุกคนที่เห็นนิมิตบุญจริง จะมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือ ชีวิตค่อยๆเปลี่ยน แม้ไม่ตั้งใจจะเปลี่ยน คือ ใจเย็นขึ้น เมตตามากขึ้น ไม่อยากทำร้ายใคร ไม่อยากอวดหรือถกเถียงเรื่องธรรม นี่คือเครื่องพิสูจน์ที่แท้จริง คนเหล่านี้ไม่ยึดว่านิมิตคือเป้าหมาย จุดร่วมสำคัญที่สุดคือ คนที่เห็นนิมิตบุญจริง จะไม่คิดว่านี่คือความสำเร็จ เขาจะกลับมาใช้ชีวิตปกติ รักษาศีล ทำงาน ดูแลครอบครัว และทำความดีอย่างเงียบๆต่อไป นิมิตเป็นเพียงเงา การไม่หลงในเงาคือหัวใจของบุญ สิ่งที่ทุกคนที่เห็นนิมิตบุญมีเหมือนกัน ไม่ใช่สิ่งที่เขาเห็น แต่คือใจที่อ่อนลง เมตตามากขึ้น และไม่หลงในสิ่งที่เห็น ท้ายวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงประสบพบแต่ความสุข ความเจริญ สำเร็จในสิ่งที่ได้ลงมือทำ และสมหวังในสิ่งที่หวังไว้ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันทุกท่าน เจอกันใหม่ในตอนหน้าของช่องแสงสุขพอดแคสต์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ